ถ้าคุณมี1 นาที ผมจะพาไปชมที่ดินดีๆหนึ่งแปลง ด้านหลังคุณอาซ่าเป็นวิวเขาลูกเล็กนะ
ใช่ เลยนะคะ
ตัวที่ดินตั้งอยู่ถนนเส้
เส้นทองอุไร
นทองอุไรนะครับ ก็คือเราพาคุณผู้ชมมาดูที่ดินแปลงใหญ่นะแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เหมาะสำหรับการลงทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เรื่องของการทำหมู่บ้านจัดสรร
ค่ะ
ทำโครงการต่างๆทำพูลวิลล่าทำรีสอร์ทแปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ตอบโจทย์เลย
อ่ะคุณอาซ่าฝั่งด้านหลังคุณอาซ่าฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะคะ
อ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับซึ่งก็
ค่ะ
เห็นประมาณสักครึ่งใบนะครับ แล้วก็มองจากมุมนี้ไป เห็นทอสคานาด้วยนะ
ค่ะ
ตัวที่ดินเนื้อที่เท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
ตัวที่ดินเนื้อที่16ไร่2งาน78ตารางวาค่ะ
เอกสารสิทธิ์เป็น
โฉนดคุดแดง
คุดแดงนะ
ค่ะเปิดขายอยู่ที่ไร่ละ5ล้านบาทสามารถที่จะทักไอดีซ่ามาเพื่อที่เข้าชมแปลงนี้นะคะซ่าต้องขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ที่หน้าบ๊ายบาย